และนี่คือ 5 แหล่งรายได้เสริมที่คุณสามารถทำได้โดยไม่ต้องลงทุนครับ ในคลิปนี้ผมจะบอก 5 แหล่งรายได้เสริมครับ ซึ่งคุณสามารถทำได้ยิ่งตอนนี้คุณบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้เป็นช่วงโควิด ตอนนี้เนี่ยหลายที่เลิกจ้างไม่มีทุนครับ อยากที่จะหารายได้เสริม คลิปนี้ผมจะบอก 5 แหล่งรายได้เสริมทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งคุณสามารถเอาไปทำได้ครับ แหล่งรายได้เสริมแหล่งแรกครับ อาชีพแรกที่คุณสามารถหารายได้เสริมได้คือการเป็นยูทูบเบอร์ครับ คุณอาจจะมองเป็นเรื่องตลกนะฮะการเป็นยูทูบเบอร์แต่คุณรู้ไหมครับว่ายูทูบเบอร์ที่ รวยที่สุดในโลกเนี่ยมีเงินถึง 800 ล้าน เป็นเด็กอายุ 7 ขวบครับเขาแค่เอาของเล่นมารีวิวครับชื่อน้องไลอันครับ เขาเอาของเล่นมารีวิวเขามีเงินถึง 800 ล้าน หรือแม้กระทั่งคนไทยครับอย่างเช่นเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือว่าหลาย ๆ ช่องที่สามารถสร้างเงินได้จากการเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนในช่วงต้นครับคือใช้แค่มือถือที่คุณมีแหละแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ว่าคุณจะรีวิวอะไรจะต้องทำ channel อะไรเพื่อดึงให้คนสนใจครับแล้วกลุ่ม target นั้นเนี่ยเขาสนใจ สิ่งที่คุณรีวิวเขาสนใจเนื้อหาของคุณเขาก็จะมาจ้างคุณโฆษณาครับ tie-in โฆษณาสินค้านั้นรีวิวโฆษณาสินค้านี้คุณสามารถสร้างรายได้ได้ครับ และแหล่งรายได้ที่ 2 อาชีพที่ 2 ที่คุณสามารถทำได้โดยไม่ใช้ต้นทุนเลยคือ การเป็นนักขายหรือนักปิดการขายครับ คุณสามารถขายอะไรก็ได้ครับถ้าคุณมีทักษะการขายครับที่เขาบอกขายได้ไม่มีวันจนครับคุณสามารถขายประกันคุณสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายคุณสามารถขาย MLM คุณสามารถขายสินค้าคุณสามารถ เป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ให้กับโครงการหมู่บ้านจัดสรรให้กับคอนโดเป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ให้กับสินค้านู่นนี่นั่นคุณลองเข้าไป search ใน Google ครับคำว่ารับสมัครตัวแทนจำหน่ายครับออกมาเป็นพรึบเลยครับคุณลองคิดดูสิครับว่ามีโอกาสมากมายขนาดไหนแค่เพียงแค่คุณปิดการขายเป็นครับคุณสามารถ make money ได้โดยใช้ทักษะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินลงทุนครับ และแหล่งรายได้ที่ 3 ที่คุณสามารถสร้างเงินได้โดยไม่ต้องลงทุนเลยคือ สอนพิเศษครับ เพราะอะไรครับวันนี้คุณมีความรู้อยู่แล้วคุณเป็นทนายคุณมีความรู้เรื่องกฎหมายคุณเป็นสถาปนิกคุณมีความรู้เรื่องสถาปัตย์ก็ติวเด็กสถาปัตย์ได้คุณเป็นวิศวกรคุณมีความรู้เรื่องวิศวกรรมคุณสามารถจัดติววิศวกรรมได้หรือคุณมีความรู้เรื่องการทำอาหารคุณสามารถจัดติวเรื่องของการทำอาหารได้คุณมีความรู้เรื่องธุรกิจคุณจบเรื่องธุรกิจมาคุณก็สามารถสอนติวความรู้เรื่องธุรกิจได้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีทักษะคุณมีความรู้คุณสามารถจัดสอนได้สอนได้ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งผู้ใหญ่จะสอนฟิสิกส์สอนภาษาอังกฤษสอนภาษาจีนถ้าคุณสามารถทำได้ คุณก็สามารถจัดสอนได้นี่ก็เป็นรายได้พิเศษ งานเสริมขึ้นมาโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนครับและแหล่งรายได้เสริมที่ 4 ที่คุณทำได้โดยไม่ต้องลงทุนเลยคือ รับจ้างทำคอนเทนต์ครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์แน่นอนครับเขาต้องการคนช่วยเขาเรื่องของการทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การเขียนไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ ภาพไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์วิดีโอหรือไม่ว่าจะเป็นการรับจ้างดูแลเพจครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรู้เรื่องนั้นคุณก็สามารถไปรับจ้างเขาทำได้ครับก็เป็นแหล่งรายได้เสริมแล้วคุณยังไม่รู้ทำไงก็ไปเรียนรู้สิครับใน YouTube มีเรียนรู้เรื่องนี้เยอะแยะครับคุณสามารถเข้าไป search เรียนรู้ได้แล้วก็รับจ้างทำได้ครับแต่ถ้าคุณไม่ถนัดเรื่องของงานออนไลน์ อาชีพเสริมที่ 5 ที่คุณสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนก่อนเนี่ยคือการ รับทำข้าวกล่องครับเพราะอะไรครับพอเวลาเขาสั่งคุณว่าเขาจะเอาข้าวกล่องกี่ชุดกี่ชุดกี่ชุดเนี่ย เขาต้องโอนเงินมาให้คุณก่อนครับแล้วคุณก็เอาไปเตรียมวัตถุดิบครับแล้วก็ทำส่งเขาครับว่าจะเริ่มต้นง่ายๆจากการขายในหมู่บ้านประกาศขายใน LINE หมู่บ้านประกาศขายใน Facebook Group ของหมู่บ้านหรือ Facebook Group ของโรงเรียนคุณเมื่อมีคนสั่งเข้ามา คุณก็ไปทำครับแล้วสูตรจะหาจากไหนไม่เป็นก็ศึกษาลองผิดลองถูกลองทำดูครับเห็นไหมครับนี่คือ 5 แหล่งรายได้เสริมที่คุณสามารถทำได้แบบไม่มีต้นทุนในช่วงโควิดครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจฮะทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันและถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดได้ที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ